สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ พบกันยามสายๆค่ะ พามาอยู่ในสวนบอนสีกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ แวะพามาชมหลากหลายสายพันธุ์เช่นเดิมนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูก็จะพาชมแม่พันธุ์ด้วยแล้วก็ต้นลูกด้วยนะคะ ท่านใดสนใจต้นไหนพันธุ์ไหนจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 0642824363 ค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆสนใจต้นไหนสามารถสั่งได้เลยนะคะ 1 ต้น 2 ต้นก็สามารถสั่งได้ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพาชมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนุมานประสานกายค่ะ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ทรงไม่สูงนะคะ ไม้ฟอร์มพุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะอันนี้หนุมานประสานกายนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพวกบรรดาแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรัตนมณีนะคะ รัตนมณีนี่กัดได้ขนาดนี้เลยนะคะ จากที่ตอนเด็กเนี่ยใบเขาจะเขียวๆหน่อยนะคะ ไม้ตัวนี้ อันนี้ก็ยักษ์ตีเมฆนะคะ ยักษ์ตีเมฆแต่ว่ามันจะเต็มฟอร์มได้มากกว่านี้นะคะ พอดีจอมเขายุบเหลือแต่หน่อนะคะ อันนี้ก็จะมีแบ่ง 4 นิ้วนะคะ 60 บาทนะคะสำหรับ รัดอันนี้จะเป็นตีเมฆนะคะ ตีเมฆอันนี้ก็สวยค่ะด่างนะคะ นี่ค่ะ หลากหลายพันธุ์เลย อันนี้ก็ภูพิงนะคะ นี่ สีแจ่มๆทั้งนั้นเลยนะคะ บอนสีเนี่ยพอลาเต็มฟอร์มนะคะเขาก็จะมีสีที่เขาเรียกอะไรยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นี่อันนี้จะเป็น ทุ่งสีทองนะคะ ทุ่งสีทองนี่ ใบผิวนะคะสำหรับทุ่งสีทอง ตอนนี้ก็จะมี4 นิ้วแบ่ง50 บาทนะคะ ทุ่งสีทอง เนี่ยค่ะ เยอะมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประชานะคะประชา นี่ประชาจะเป็นไม้เส้นใบขาวแล้วก็พื้นชมพูนะคะ เป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะ ประชานะคะ อู้อันนี้เทวกรรมนะคะ เทวกรรมรังรักค่ะ อันนี้นายท้องเหม็นนะคะ นายท้องเหม็นก็สวยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ องค์หญิงทอฝัน อันนี้คือยิ่งโตจะยิ่งสวยนะคะสำหรับองค์หญิงทอฝัน พอโตเนี่ยจะมีป้ายด้วยแล้วก็กัดละเลื่อมาด้วย ปกติแล้วองค์หญิงทอฝันตอนเด็กที่เราเห็นจะเป็นสีน้ำตาลป้ายขาวนะคะ นี่ก็จะเป็นอันนี้ก็วาสุกีนะคะ สวยมากนะคะ เวลาแบบ เข้าพุ่มแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เวลาเขาโตแล้วนะคะ สวยมากวาสุกี้อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหลืองที่หนูมีแบ่งออกไปหมดแล้วนะคะ ตัวนี้สวยมาก เป็นเหลืองในชมพูตัดนะคะ มันก็เลยสีสดตัดกันดีนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์นะคะ อันนี้มีแบ่งนะคะ4นิ้วจะอยู่50 บาทแล้วก็ตัวนี้นะคะที่เป็นน้ำตาลกระดูกดำนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งสวยนะคะกระดูกใบก็จะชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะน้ำตาลกระดูกดำอันนี้จะมี4นิ้วแบ่ง50 บาทนะคะ นี่ข้างๆกันน่าจะเป็นสาวบางแคนะคะหนูไม่แน่ใจเดี๋ยวยังไงหนูมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้ อันนี้องคลักษ์นะคะองคลักษ์อยู่ที่60 บาทอันนี้เป็นหนึ่งในตับเดียวกับพญาขอมนะคะสำหรับองคลักษ์ใบกลมค่ะ แล้วก็อันนี้จะทรงใบแข็งก้านแข็งนะคะอันนี้จะเป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะไม้ด่างค่ะตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาทนะคะเพชรสุวรรณโชติค่ะอันนี้จะเป็นดาวเหนือนะคะนี่ดาวเหนือให้ไปราคาต้นละ80 บาทนะคะดาวเหนือก็จะมีเม็ด2สีนะคะเม็ดจะถี่ค่ะตัวนี้เท้ารำไพนะคะไม้ป้ายนะคะตัวนี้ให้ไปกระถางละ70 บาทนะคะเท้ารำไพปลายเข้มมากนะคะตัวนี้กำปั่นทองนะคะกำปั่นทองอันนี้ไม้ด่างค่ะต้นละ150นะคะสำหรับกำปั่นทองเนี่ยค่ะอันนี้คือยักษ์ตีชฎาทั้งหมดเลยนะคะก็มันจะมี2ไซส์นะคะตอนนี้ใครสนใจไซส์ไหนก็ บอกหนูได้นะคะมี80กับ100นะคะ100ก็จะกัดมากกว่านะคะสวยมากนี่ค่ะยักษ์ตีชฎา อันนี้จะเป็นลูกไม้ไก่นะคะโทนออกสีส้มๆนะคะกัดหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะต้นละ50 บาทค่ะเนี่ยค่ะอันนี้สุดปรารถนานะคะสุดปรารถนาจะมี4นิ้วแบ่ง50 บาทนะคะแล้วก็นี่ข้างๆสุดปรารถนาจะเป็นวังสำราญนะคะวังสำราญสวยมากนะคะนี่คือต้นแม่เขาที่ด่างค่ะ นี่นะคะวังสำราญ นี่นะคะอันนี้จะเป็นพญาหงส์นะคะนี่ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะตัวนี้จะมีแบ่ง4นิ้ว50 บาทนะคะสีคือมาแบบนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะสีจะออกส้มๆนะคะพญาหงส์ค่ะเนี่ยค่ะพญาหงส์นะคะสีจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กเลยนะคะสีจะออกส้มๆค่ะตัวนี้ทรงใบเรียวยาวนะคะก็จะมีแบ่ง4นิ้ว50 บาทนะคะสำหรับพญาหงส์ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์พันธุ์อื่นๆนะคะจะเป็นลูกไม้ก็มีนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเมืองจันทร์นะคะนี่ค่ะแล้วก็แดงๆเงาๆนี่จะเป็นสุวรรณภูมินะคะสุวรรณภูมิแดงจริงๆค่ะตัวนี้ไม้เก่านะคะก็จะมีแบ่งต้นละ50 บาทนะคะสำหรับกระถาง4นิ้วค่ะอันนี้ฟ้าสางนะคะฟ้าสาง นี่นะคะเขาจะเป็นไม้เปิดนะคะตัวนี้เปิดแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยนะคะ นี่ นะคะแต่อันนี้จะไม่ใช่ไม้ใบกลมนะคะนี่ดูปลายใบนะคะเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะแต่ใบมันจะอ้วนๆป้อมๆหน่อยนะคะฟ้าสางจะมี4นิ้วแบ่ง100 บาทนะคะตัวนี้ก็ลายสวยนะคะได้ลุ้นทุกใบเหมือนกันไก่แก้วมาลายทองนะคะ ต้นละ100 บาทนะคะไก่แก้วมาลัยทองค่ะเศรษฐีสุพรรณนะคะต้นละ60 บาทตัวนี้ก็เป็นเศรษฐีสุพรรณหน้าชมพูนะคะนี่ค่ะอันนี้รหัส A55 นะคะทรงใบเริ่มเป็นถ้วยๆแล้วนะคะนี่แล้วก็ใบใหญ่นะคะตัวนี้จะอยู่ที่50 บาทนะคะกระถาง4 นิ้วค่ะ นี่อันนี้ชาละวันนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะสำหรับชาละวันบอนเก่านะคะตัวนี้ใครสนใจนะคะตอนนี้มี4 นิ้วแบ่งต้นละ80 บาทค่ะชาละวัน นี่อันนี้ก็ต้นตอนโตของราชินีเงินแสนนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้วังสำราญนะคะวังสำราญสวยมากตอนนี้มี4 นิ้วแบ่งนะคะต้นละ100ด่างมาแล้วเหมือนกันนะคะ ค่ะแวะพาชมลูกไม้เมล็ดนะคะอันนี้เป็นไม้เมล็ดของที่สวนเองนะคะสวยมาก นี่อันนี้คล้ายกับเพชรคุ้มเลยนะคะแต่อันนี้เม็ดจะถี่ๆนะคะ อันนี้ม่วงมงคลนะคะม่วงมงคลจะอยู่ที่กระถางละ60 บาทนะคะเป็นไม้โทนม่วงค่ะธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วต้นละ100 บาทค่ะนี่นะคะก็ธาตุบางแก้วนี่เขาก็มีเม็ด2 สีเหมือนกันนะคะออกสีแดงกับสีขาวค่ะอันนี้ใบกลมนะคะจังหวัดนราธิวาสค่ะต้นละ100 บาทนะคะนราธิวาสอันนี้ชายชนนะคะต้นนี้หนูขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสำหรับชายชนนะคะป้ายสวยเลยต้นนี้มีต้นเดียวนะคะแบบ80เนี่ยค่ะอันนี้วังสำราญนะคะวังสำราญต้นละ100 บาทนะคะด่างมาแล้วนะคะตัวนี้สบายนางฟ้าค่ะสบายนางฟ้าอันนี้ก็ให้ไป100 บาทนะคะเริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะตัวนี้ยิ่งโตจะยิ่งกัดสวยค่ะตัวนี้สีกาญจนาภิเษกนะคะอันนี้จะเป็นเจน2หรือว่าหน้าเขาจะแบบออกชมพูทองนะคะตัวนี้เวลาด่างให้ไปต้นละ150นะคะสำหรับสีกาญจนาภิเษกเจน2ค่ะผาซ่อนแก้วนะคะนี่อันนี้เมื่อวานหนูก็พาไปชมมานะคะสำหรับผาซ่อนแก้วต้นละ60 บาทนะคะตัวนี้จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะใบจะดกหน่อยนะคะอันนี้จะเป็นเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้มเดี๋ยวพอโตขึ้นนะคะพื้นก็จะกัดสีอีกนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ100 บาทเพชรคุ้มค่ะเป็นไม้ใบไทยนะคะนี่อันนี้สวยมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นเขาสมิงนะคะกัดมาแล้วด้วยนะคะนี่ใครสนใจนะคะจะมีแบ่งต้นละ70ค่ะเขาสมิงต้นนี้ไม่ใช่นะคะต้นนี้เป็นลูกไม้นะคะตัวเนี้ยสวยมากเผื่อท่านใดสนใจลูกไม้นะคะทรงใบสวย นี่อันนี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะบอกว่าลูกไม้ตรงเขาสมิงก็ได้นะคะตัวนี้นี่ค่ะอันนี้นาราธิวาสนะคะสวยมากอันนี้หนูจับใบก่อนนะคะ ใบนี้เพิ่งกลางค่ะนี่นะคะนาราธิวาสก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะนี่แล้วก็ข้างๆนาราธิวาสจะเป็น เพชรมณีนั่นเองนะคะเพชรมณีสวยมากนะคะช่วงนี้หนูชอบมาดูทุกวันเลยนะคะใครสนใจนะคะเพชรมณีตอนเด็กอะสีเขาจะเขียวนะคะแต่พอกัดขึ้นนะคะสีชมพูสวยมากแล้วตัวนี้ใบหนาใบแข็งมาตั้งแต่เด็กนะคะเพชรมณีใครสนใจนะคะจะมีแบ่ง4นิ้วนะคะเดี๋ยวพาไปชมนะคะ4นิ้วจะอยู่ที่70นะคะนี่อันนี้ต้นแม่พันธุ์นะคะพามาชมตอนกัดก่อนนะคะเพราะว่าบางทีเราเห็นสีเขียวตอนเด็กอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าโตไปกัดแบบไหนนะคะ นี่ก็เป็นบรรดาบอนเก่าใบยาวนะคะ อันนี้ไม่รู้ชื่อนะคะเนี่ยค่ะ นางวิชุดานะคะยังสั่งได้นะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ50บาทนางวิชุดาก็อยู่ตับรามเกียรติ์นะคะต้นละ50ค่ะนี้เนตรนาลีนะคะ100บาทเป็นไม้ด่างนะคะสำหรับเนตรนาลีนี่ค่ะ สมชื่อเนตรนาลีนะคะพื้นเขาจะออกเขียวมาก่อนค่ะแล้วก็เปิดด่างนะคะพญาขอมนะคะพญาขอมนี่เข้มมาเลยนะคะพญาขอมจะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะสำหรับพญาขอมไม้ทนเข้มค่ะไม้ตัวนี้เขาจะมีตับของเขาด้วยนะคะตับพวกนี้ก็จะเป็นไม้ที่ออกสีเข้มทั้งหมดนะคะพวกพญาขอมองคลักษ์พลอยชมพูเนี่ยค่ะอยู่ตับเดียวกันเลยนะคะนางเกาสุริยานะคะอันนี้ต้นละ40ค่ะนางเกาก็เดี๋ยวจะกัดชมพูนะคะพื้นตอนเด็กก็จะขาวแบบนี้เลยพอโตขึ้นก็จะเริ่มกัดชมพูมาสวยนะคะตัวนี้ตาละแม่จันทาค่ะ นี่อันนี้ให้ไปต้นละ40 บาทนะคะสำหรับตาละแม่จันทาสวยมากนะคะ พญาพานทองนะคะ นี่เจอเพิ่มอีกต้นน่าจะเหลือต้นสุดท้ายแล้วค่ะให้ไปต้นละ50 บาทนะคะพญาพานทอง นางสวาหะนะคะตัวนี้เป็นไม้ตามหาค่ะตอนนี้นางสวาหะก็คือแม่หนุมานนะคะตัวนี้ให้ไปอยู่ที่ราคาต้นละ60 บาทนะคะนางสวาหะค่ะอันนี้ราชาจักรนะคะไม้ตัวนี้จะไม่ค่อยมีจำนวนในตลาดนะคะ ราชาจักรหนูให้ไปต้นละ150 บาทนะคะกัดแดงด้วยด่างด้วยนะคะอันนี้ม่วงมหาการนะคะสวยมากนะคะไม้ตัวนี้เขามีจุดทำให้พื้นใบเด่นมาเลยนะคะเนี่ยค่ะสีจริงเขาเลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ90 บาทนะคะม่วงมหาการค่ะนี่จะเป็นเพชรไพรินนะคะโทนแบบพาสเทลนะคะชมพูพาสเทลเปิดขาวนะคะสวยมากอันนี้ให้ไปต้นละ60 บาทนะคะมีชื่อว่าเพชรไพรินค่ะ นี่นะคะท้าวหิรันพนาศูนย์นะคะเป็นไม้ป้ายแดงนะคะนี่ป้ายเยอะป้ายน้อยแล้วแต่ใบนะคะอย่างต้นเนี้ยมีทั้งป้ายน้อยแล้วก็ป้ายเยอะอยู่ในต้นเดียวกันเลยนะคะให้ไปต้นละ100 บาทค่ะชื่อยาวนิดหนึ่งนะคะท้าวหิรันพนาศูนย์อันนี้จะเป็นขุนขจรเดชนะคะเป็นไม้เก่าหายากแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ใครสนใจหนูขอต้นละ60 บาทนะคะขุนขจรเดชเวลาโตขึ้นสีสวยแล้วก็ใบใหญ่ค่ะนะคะขาวสมิงนะคะต้นละ70 บาทค่ะกัดหน้าเรียบร้อยเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะเป็นกลมเปิดด่างด้วยนะคะตัวนี้ฉัตรทินกรนะคะให้ไปอยู่ที่ราคากระถางละ100 บาทนะคะฉัตรทินกรค่ะนะคะเพชรมณีนะคะตอนเด็กก็จะสีนี้เลยนะคะสีเขียวนะคะใครสนใจนะคะหนูให้ไปต้นละ70 บาทนะคะสำหรับเพชรมณีเขาเรียกไม้ประเภทนี้ว่าไม้กระสีนะคะก็คือตอนเด็กจะอีกสีหนึ่งโตมาอีกสีหนึ่งค่ะอันนี้จะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะสีหวานเหมือนกันเจ้าเวียงพิงให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะ ออกเปิดด้วยนะคะเทพนรสิงห์มา1ต้นนะคะใครสนใจนะคะโอ้เริ่มกัดแล้วด้วยค่ะต้นนี้ขอราคา120 บาทนะคะเทพนรสิงห์กัดได้ทั้งใบค่ะตัวนี้ อันนี้จะเป็นราชพฤกษ์นะคะ ราชพฤกษ์ให้ไปต้นละเอาไป25 บาทนะคะอันนี้โปรพิเศษให้เลยนะคะสำหรับราชพฤกษ์เหลือไม่กี่ต้นแล้วค่ะทศกัณฐ์นะคะเริ่มเปิดหน้ากัดหน้ามาแล้วนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ70 บาทนะคะสำหรับทศกัณฐ์นี่เวลากัดนะคะหน้าสวยมากค่ะไม้ตัวนี้นี้บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะจะอยู่ที่กระถางละ35 บาทเท่านั้นค่ะนี่นะคะบอนเก่าตัวนี้จะออกโทนน้ำตาลนะคะน้ำตาลแดงค่ะเลือดหมูไหมคะแบบนี้แล้วก็มีเม็ดกระจายทั่วเลยนะคะไก่เมรีนะคะไก่เมรีต้นละ50 บาทนะคะสำหรับไก่เมรีกัดหน้าเรียบร้อยนะคะตัวนี้กัดเร็วนะคะเรืองพระนารายณ์นะคะอันนี้ให้ไปต้นละ80 บาทค่ะเรืองพระนารายณ์เห็นแบบนี้นะคะเวลากัดโตเต็มที่นะคะสวยมากนะคะเดี๋ยวพาไปชมต้นแม่ค่ะเวลากัดนะคะนี่อันนี้ไซส์นี้80ค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรดาแม่พันธุ์เหมือนกันนะคะ มีหลากหลายเลยนะคะ อันนี้ทองสำริดนะคะไม้เก่าหายากค่ะตัวนี้ นี่นะคะ สีสวยมากนะคะเนี่ยค่ะลูกไม้น้ำตาลกระดูกดำก็จะโทนประมาณนี้นะคะต้นละ60 บาทค่ะ เป่าบุญจินนะคะเป่าบุญจินแดงนะคะแดงสวยเลยนะคะตัวนี้เข้มให้ไปต้นละ80 บาทค่ะเป่าบุญจินค่ะแสงประพัดสอนนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะฟอร์มไม่สูงค่ะจะเป็นไม้คอมแพคนะคะตัวนี้นิยมประกวดนะคะให้ไปต้นละ100 บาทค่ะพระโมคคัลลานะนะคะอันนี้ก็จะอยู่ที่ 40 บาทนะคะ ลายแดงเริ่มมาแล้วนะคะ กัดได้ทั้งใบค่ะ เป็นลวดลายสวยมากนะคะ ตัวนี้พระโมคคัลลานะค่ะ พัทยานะคะ ฟอร์มเตี้ยนะคะ ตัวนี้100 บาท พัทยาจะสีหวานนะคะ สีชมพู ม่วงจรัสสกุลนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ60 บาทนะคะ ม่วงจรัสสกุล ไม้โทนม่วงนะคะ ใบเหมือนช่อดอกไม้ค่ะ ใบหยักๆ อันนี้จะเป็นปีกกินนรีนะคะ ตัวนี้คือไม้เก่านะคะ ที่ยิ่งโตจะยิ่งใบยาว ใบแข็งสวยมากนะคะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ60ค่ะ ปีกกินนรี แก้วมังกรนะคะ แก้วมังกร ไม้เปิดค่ะ ตัวนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะ แก้วมังกรนะคะ แต่ละใบเปิดไม่เหมือนกันด้วยนะคะ สวยมากตัวนี้ได้ลุ้นทุกใบเลย ชาละวันนะคะ ชาละวัน อันนี้จะอยู่ที่ราคากระถางละ80 บาทนะคะ ชาละวัน เป็นไม้เก่านะคะ ชาละวันไกรทองตัวนี้ก็จะกัดออกแดงๆนะคะ อันนี้รัตนรุ่งเรืองค่ะ ด่างสวยมากนะคะ ต้นนี้ขอราคา130นะคะสำหรับรัตนรุ่งเรืองค่ะ เป็นไม้ด่างชมพูนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้เก่านะคะ ชื่อว่าพิกุลทองนะคะ ลวดลายเริ่มกัดแดงมาแล้วนะคะ ตัวนี้เอาไปต้นละ70 บาทค่ะ วาสุกีนะคะ วาสุกีสีชมพูนะคะ ตัวนี้สีหวานมาก นี่เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ เวลาอยู่รวมกัน เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ วาสุกีจะอยู่ที่กระถางละ100 บาทนะคะ ตัวนี้ใบดกดีค่ะตัวนี้นำโชคนะคะนำโชคอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะนำโชคก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะ อันนี้จะเป็นไตรภพนะคะ ไตรภพเอาไปต้นละ60 บาทนะคะสำหรับไตรภพวันนี้มี2กระถางนะคะสำหรับไตรภพนี่สวยมากเนี่ยค่ะ อันนี้ยักษ์ตีชดานะคะ จะเห็นได้ว่ายิ่งโตจะยิ่งกัดสวยนะคะ กัดออกสีชมพูนะคะสำหรับยักษ์ตีชดา ตอนนี้ก็จะมีไซส์4นิ้วนะคะ แบ่งอยู่ที่80 บาทก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะนี่นะคะ เอามาให้ชมค่ะว่าโตยิ่งโตยิ่งกัดสวยเลยนะคะตัวชมพูทวีปนะคะ ต้นละ100 บาท ชมพูทวีปก็เป็นไม้ป้ายนะคะ อยู่ในตับพุทธประวัติค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรดาแหลมทองนะคะ แหลมทองนี่หนูจะแบ่งอยู่ที่กระถางละ50 บาทเท่านั้นนะคะ แหลมทองเป็นไม้เก่ากัดสีนะคะ ก็จะกัดออกโทนเนี่ยค่ะ ชมพูชมพูนะคะ เริ่มกัดมาแล้วนะคะ กัดเพิ่มได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ ต้นละ50ค่ะ อันนี้9ทับนะคะ ใครสนใจต้นนี้ขอราคา100 บาทนะคะ อันนี้มีเปิดด่างมานะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่อยู่นะคะ อันนี้มณีล้อมเพชรนะคะ นี่ต้นนี้ก็ด่างสวยค่ะเป็นหน้าแดงนะคะอันนี้ให้ไปราคา150 บาทนะคะต้นนี้มณีล้อมเพชรค่ะด่างสวยมากอันนี้นพเก้านะคะด่างสวยมากนะคะอันนี้ยิ่งโตจะยิ่งสวยนะคะกัดโตใบผิวมากนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ80 บาทนะคะนพเก้าเนี่ยค่ะอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะด่างสวยมากนะคะนี่เดี๋ยวพอโตเม็ดจุดแดงๆก็จะขึ้นมาอีกนะคะตัวนี้ให้ไป100 บาทค่ะเพชรเจ็ดสีอันนี้จะเป็นนางละครนะคะไม้เก่าค่ะตัวนี้นางละครจะอยู่ที่120 บาทตัวนี้มีแข้งด้วยนะคะนางละคร นี่ค่ะทรงใบประมาณนี้เลยอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะนี่ใบสวยมากเหมือนช่อเลยนะคะให้ไปต้นละ70 บาทเป็นลูกไม้ไก่นะคะโทนออกชมพูชมพูค่ะ เอกชัยนะคะอันนี้จะเป็นไม้กัดสีชมพูนะคะตับนักร้องค่ะให้ไปต้นละ60 บาทนะคะเอกชัยค่ะเขาสมิงนะคะ นี่ถ้าเห็นแบบกัดเต็มก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอันนี้คือเต็มที่ของเขานะคะก็วันนี้มีต้นลูกมาแบ่งด้วยนะคะ เขาสมิงก็อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะ นี่ ตอนนี้ก็ยังมีแบ่งอยู่นะคะต้นละ60ค่ะม่านนางพิมพ์นี่อันนี้สวยมากนะคะ เป็นยักษ์กูเปลันนะคะยักษ์กูเปลันตัวนี้จะมีกระถาง4 นิ้วแบ่งนะคะ70 บาทนะคะตอนเด็กพื้นจะเขียวล้วนมานะคะนี่หนูเอามาให้ชมตอนโตนะคะตอนโตเนี่ยเม็ดเขาจะขึ้นนะคะ โอ้ นี่ก็ลูกไม้นะคะไม้เมล็ดมีหลายท่านถามกันเข้ามานะคะสำหรับต้นนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะคะตอนนี้เป็นไม้เมล็ดฟอร์มกออยู่เลยนะคะ นี่พ่อบอกว่าต้องรอเขายุบอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ลูกไม้ค่ะ อันนี้ใบใหญ่นะคะเป็นสีออกชมพูนะคะตัดกับเส้นใบกระดูกขาวนะคะตัวนี้ แล้วก็หยาดฝนนะคะนี่อัปเดตหยาดฝนนะคะมีพี่หลายคนรออยู่นะคะหนูเพิ่งไปดูมาเมื่อวานเพิ่งได้ปลูกนะคะสำหรับหยาดฝนเนี่ยค่ะ นี่เพิ่งเริ่มงอกนะคะต้องรออีกระยะหนึ่งเลยนะคะ นี่ก็ใบใหญ่นะคะ เขาไม้แก้วค่ะเขาไม้แก้ว นี่นะคะ ถ้ายิ่งแดดดีๆจะเข้มกว่านี้อีกนะคะเขาไม้แก้วค่ะ อันนี้น่าจะเหลือแบ่งอีกหนึ่งต้นนะคะต้นละ100เดี๋ยวหนูพาไปชม4 นิ้วอีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้ ไก่อมรินนะคะนี่ ไก่อมรินเนี่ยเขาจะกัดแบบเป็นสีชมพูเขาเรียกอะไรสีชมพูบานเย็นไหมคะแบบนี้สีชมพูเข้มเลยนะคะเวลากัดเต็มใบตอนเด็กพื้นจะเขียวค่ะเขียวทั้งใบเลยนะคะไก่อมริน อันนี้บอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะ หลายท่านอาจจะบอกว่าคล้ายๆกับ อะไรนะหงสุวรรณนะคะ แต่หงสุวรรณนะหูใบเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะคะ คนละแบบกันนะคะ อันนี้จะออกทรงยาวด้วยนะคะนี่เขาไม่มีชื่อนะคะ ตัวเนี้ย สวยมากนะคะ นี่ค่ะ เรืองพระนารายณ์นะคะ นี่ก็นี่เวลากัดนะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆเลยนะคะ นี่เวลากัดแล้วเขาก็จะ ไม่เหลือความแบบว่าที่เป็นพื้นเขียวนะคะ แบบใบล่างแบบนี้นะคะ ก็จะกัดเป็นชมพูแล้วก็ที่เห็น ใบเขาเรียกอะไรบิดบิดพลิ้วๆแบบนี้นะคะ คือทรงใบของเขาแต่ละใบเลยนะคะ ใบแข็งด้วยค่ะ นี่นะคะ เรืองพระนารายณ์ก็ตอนนี้มี4 นิ้วแบ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสบายนางฟ้านะคะ สีสดมากเนี่ยค่ะ ข้อดีของไม้เมล็ดนะคะ ก็เราจะได้สายพันธุ์ที่หลากหลาย แต่ว่าเวลาบางทีถ้าเรายังผ่าเราต้องผ่าซ้ำๆอะค่ะ มันถึงจะนิ่งนะคะสำหรับไม้เมล็ดนะคะ ช่วงนี้หนูไม่มีไม้เมล็ดมาแบ่งเลยนะคะ เดี๋ยวถ้า ได้เพาะเมล็ดอีกนะคะ ก็จะมีมาแบ่งนะคะ อันนี้ก็มาจากไม้เมล็ดเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งถ้าพี่ๆติดตามคลิปหนูนะคะ ฝนมันชอบตกตอนเย็นมันผสมเกสรไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่มีไม้เมล็ดไม่มีเม็ดเพาะเลยนะคะ นี่อันนี้ก็สวยค่ะ ลายมาแบบถ้าใครชอบแบบลายๆนะคะ แบบสีมีหลายสีในใบนะคะ อันนี้ก็สวย อันนี้น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าปิ่นนิกรไหมนะคะ สวยมาก อันนี้หนูยังไม่ได้ทำจำนวนไว้นะคะ เพราะว่ามันไปซ้ำกับ สีอะค่ะ มันคล้ายๆกันตอนเด็กกลัวจะสลับกันนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ผ่าเลยนี่อันนี้ไม้เก่าอาจารย์จูนะคะ อาจารย์จูสวยมาก สีชมพูหวานๆนะคะนี่ก็จะเป็นบ่อเงินนะคะบ่อเงิน อันนี้มหาพลนะคะ มหาพลเนี่ยบางท่านจะสับสนนะคะ มีมหาพลกับเท้ามหาพลจะเป็นไม้คนละตัวกันนะคะ วันนี้ก็กำลังสวยเลยนะคะ ไก่ทองนะคะ บ่อเงินนะคะ <laughs> ลืมบอกเลย เมื่อกี้บ่อเงินนี่จะเป็นโทนขาวนะคะบ่อเงินก็ตอนนี้มี4 นิ้วแบ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก ปีกกินนารีค่ะ ใบยาวๆนะคะ ปีกกินนารีก็วันนี้เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกนะคะ อันนี้เขาเป็นอ๋อเขาด่างค่ะเขาด่างทั้งใบนะคะ เนี่ยปกติสีจะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ เนี่ยค่ะ ทางเดินหนูจะไม่มีแล้วนะคะ นี่ ก็พวกแม่พันธุ์เนี่ยเขาใช้พื้นที่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าต้นเขาใหญ่ค่ะตัวนี้ นะคะกันหาชาลีนะคะ ดูสีเขานะคะ สีสดมากนะคะ เวลากัดเต็มนะคะ นี่อันนี้คือแบบร่างเต็มเขาแล้วนะคะ กันหาชาลี